Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
ทั้งหมดนะครับขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ ทหาร
ไอ้แกตักแค่นี้นะ
โอ้พอจากกันนี้พ่อ
หมู่เกาะช้างเนี่ยอยู่ที่ไหน มีขอบเขตแค่ไหน ก็ง่ายๆก็คือเข้าไปที่ Google นะครับ เข้าไปดูที่แผนที่ แล้วก็อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง มันก็จะมีเส้นขอบให้ชัดเจนว่าอุทยานอยู่ตรงไหน และในอุทยานแห่งชาติเนี่ยหลักๆของเราคือการอนุรักษ์นะครับ เพื่อให้คนมาดูและเป็นแหล่งพ่อแม่พันธุ์ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อการเข้าไปตกปลาเนี่ยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยจริง ๆ คือผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าอุทยานแห่งชาติก็คือเข้าไปดูนะครับผม แต่บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมลำนู้นเข้าได้ลำนี้เข้าไม่ได้อะไร ก็คือเราก็จะมีเจ้าหน้าที่จำกัดนะฮะ บางพื้นที่ที่เรา อยู่นอกเหนือฉะนั้นก็อาจจะมีการลักลอบเข้าไปบ้าง แต่ ตรงไหนฮะหลักๆง่าย ๆ คือถ้ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเนี่ยไปดำน้ำเนี่ยฮะพยายามอย่าไปตกปลาแถวนั้น หรือจะไปอยาก
ต้องการจะลงไปนั่งนะครับท่านก็จะพาเที่ยวรอบเขื่อนแห่งนี้นะครับ ขณะนี้ก็ได้เวลานะครับนักกีฬาก็เข้าแถวคอยพร้อมแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่พิธีเปิดสก182ท่านหัวหน้า นะครับเชิญครับด้านหลังท่านประธานในพิธีคือท่านนายกวิโรจน์
ครับ สวัสดีครับท่าน อาภากรเจริญผล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่นะครับท่านกำนัน ตำบลคลองใหญ่ ท่าน ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ สารวัตรตำรวจน้ำคลองใหญ่ ผู้บัญชาการชุดเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 นะครับสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือพ่อกำนันนะครับอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ครับผม ขอบคุณนะครับท่านนายก อาภากรที่ได้ให้เกียรติผม มาเป็นประธานในพิธีครั้งนี้ นะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นะครับพิธีการเปิดทางอบต.คลองใหญ่ที่ดำเนินการมามันก็สืบเนื่องจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วน แนวความคิดของกำนัน อดีตกำนันศิลาธนากิจนะครับกับความร่วมมือ ของท้องถิ่น ทั้งหมดทั้ง4แห่ง ซึ่งร่วมกันทิ้งแนวปะการัง แล้วก็ได้สนับสนุนงบประมาณกัน อดีตก็ทุกปีปีละ 500,000 นะครับปีละ 500,000 แต่ละแห่ง 500,000 500,000 เพื่อทิ้งแนวปะการังแห่งนี้ให้กับพี่น้องของเรานะครับแล้วมาวันนี้ก็ต้องยอมรับ การจัดการแข่งขันกีฬาตกปลา ก็เพื่อเป็นการ101 บวกนะครับบวกก็คือท่านลูกพี่ผมคือกำนันศิลาธนากิจลูกพี่ นะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับผมหวังว่าการแข่งขันกีฬาตกปลาในครั้งนี้ขอให้นักกีฬาทุกทีมแข่งขันกันอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดความสมัครสมานสามัคคีครั้งนี้ขอให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับทุกท่านประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้พร้อมทั้งโชคดีปลอดภัยนะครับ จากการแข่งขันทุกๆท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการแข่งขันกีฬาตกปลา องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ลำดับต่อไป จะปรบมือนะครับ พอเสียงประทัดดังขึ้นปรบมือหลังจากประทัดหมดแล้วเราไปถ่ายรูปร่วมกันตรงโน้นนะครับก่อน ครับพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเชิญทุกท่านครับเชิญท่านนายกผู้เชี่ยวชาญนายกอาภากรถ่ายรูปที่ ตรงด้านนู้นนะครับตรงป้ายตรงนู้นนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับร่วมถ่ายรูป นะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยไปถ่ายรูป
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะครับผมวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมนะผมการแข่งขันตกปลาของอำเภอคลองใหญ่นะผม นี่เราก็ ทำพิธีเปิดอะไรเรียบร้อยนะผมหลังจากที่เราทำพิธีเปิดแล้วเราก็แซดมาผมแซดมาอยู่บริเวณ ปะการังเทียมหน้าบ้านคลองใหญ่นะผม ตรงจุดที่เราเคยมาตกปลากันของทุกครั้งนะผม นี่เราก็มาดูสมาชิกของเรานะผมมีผมแล้วก็ ช่างเอ็กซ์นะผมเอ็กโซด นี่ ดูสมาชิกอีก3คนนะผมอยู่ด้านหน้าของเราเพราะเรามากัน5คนนะผม นี่ผมสมาชิกของเราด้านหน้านะผมมีเจมส์เรืองศักดิ์นะผม นี่ เจมส์ เจ้าของตลาดของใหญ่นะผม ใหญ่สุดในของใหญ่นะดู <laughs> อันนี้ผม ช่างจุก เรามาอีกคนหนึ่งนะครับผม ไม้หมูทะชิวๆนี่ผมฉายาเขา <laughs> นี่เรามาอยู่5คนนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่า ภายใน1คืนของเราจะได้ปลาหรือเปล่านะผมนี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะผมก็จะมี เรือพวก นานาที่มาร่วมกิจกรรมกันนะผม นี่นะผมบริเวณนี้ก็เรือ ต่างหาหมายของตัวเองนะผม
โอ้ งัดไม่ทันเมื่อกี้
นี่ครับเรือด้านข้างเรา เดี๋ยวไงติดตามรับชมผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผม เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่าสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะผม ครั้งแรกของเรือเรานะครับ
ไม่ทันเมื่อกี้ตัวเล็กก็ได้
กับครั้งแรกของอ้วนพรางทะเลบูรพานะผม นี่ผมพ่อครัวหัวป่าของเรานะผม
วันนี้เปลี่ยนพ่อครัวครับ
พ่อครัวประจำทริปตกปลาผมของเราวันนี้ดู ไต่ไหมหมูกระทะชิวๆ <laughs> กูชอบสโลแกนนี้มากเลยไต่ไหมหมูกระทะชิวๆ
ไปก่อนทำไม
วันนี้ทำเมนูแล้วผมไต่ ฮอทดอกครับผมฮอทดอกบิ๊กไบค์ <laughs> ผมยืมบิ๊กไบค์มาก่อน นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะผมเชฟไม้จะทำ กับข้าวอะไรให้เรากินนะผมวันนี้ ครับผมเมนูแก้ขัดของเราวันนี้ ไส้กรอกบิ๊กไบค์ เดี๋ยวเรา พักกินข้าวกลางวันก่อนนะผมเดี๋ยวเราค่อยลุยกันใหม่นะ หย่อนทิ้งไว้เผื่อจะได้ตัวมั่งนะผม นี่ก็บรรยากาศเรือเขาเลาะหาหมายหาอะไรกันหมดนะครับตอนนี้เราก็จอดยาวจอดยิงยาว เขากูไม่ไปไหนแล้ววันนี้
สมอฝังงูเนี่ยประมาณครึ่งนิ้มอ่ะ เพียงเกาะสายหมอ
ของในปะการังมีกองนี้ใหญ่สุดแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวติดตามรับชมครับผมอย่างนี้เราก็ได้เก๋ามาตัวหนึ่งสองตัว
ไอโซ
ไอโซ
4-5 ตัว
4-5 ตัว แล้วก็ปลากดอีกประมาณ10 โล
นี่เสียงปรากฏเนี่ย นี่เสียงเงินเนี่ย
เดี๋ยวทริปหน้าจัดเองเลยดีกว่า แข่งปลากด
ใครได้ปลาใหญ่ที่สุดก็ไปเลยหลับผม ลองใจหน่อยก็หลับแบน
เราก็ นะมายัง ดูคันครับผม มาแล้ว โอ้ตัวกับโล <laughs> มาอีกแล้ว มาม่าหนึ่งในใจคุณ อันนี้มันเหมือนหมูท้าชิวๆไหมมาม่าหม้อนี้ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยปลาโดด โอ้ เกี่ยวข้างมาด้วย ตายแล้วเราคัดไซส์ใช่ไหมจะเอาแต่ไซส์นี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม รู้สึกว่าจะไม่ได้ไซส์ใหญ่กว่านี้เลยอ่ะ ตายแล้วไปต่อไอ้กดเดือมั้ง
เนี่ยอย่างนี้ถูกดี
ไอ้กดยังหนักกว่าอีกนะ
ทำไมเนี่ยมึงโง่มึงฉลาดเนี่ย คนเหมือนกัน
ตาย เกี่ยวท้องตายซะงั้น มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วหนึ่งตัว ไซส์เดียวกันเปียบ ว่ารู้สึกว่าลำเราคัดไซส์ล่ะดูท่าแล้วเนี่ยฮานะเพ ลำเราคัดไซส์ใช่ไหมเนี่ย ไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่มีเลย ตายแล้วแชมป์จะไม่เสียแบบนี้
ทำ
เจ้าดูหน่อยดิ นี่ครับผม ไอโซ มาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้ยสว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 ย
ไปครับ
สวยสวยครับผมน้ำผีนี่น้ำผีมาอีกหนึ่งตัว ขายกุ้งมาด้วย ขายกุ้งมาด้วยเอาใส่ใส่ ครับผมน้ำผี ไม่ใช่ปลดแล้วหล่นนะ
อ๋อเนี่ย
ปรมาจารย์ตกปลากดนะผมวันนี้มาตกได้เก่านะผม
ไปบ้านเลย เข้าไปอยู่ หอยอ่ะ
มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ไต่จุ๊บมาแล้วโอ้มาแล้วอีกหนึ่งตัวครับผมไอ้เก๋าอีกแล้ว วันนี้เขาเลิกวางมือจากการตกปลากดนะผมมาตกไอ้เก๋าแทนนะผม ปรมาจารย์จุ๊บ ปรมาจารย์คนหลวงปู่นะผมนี่ ได้มาอีกหนึ่งตัวนะผม นี่เราแชมป์แน่นอน
ได้ครับปลารวม ปลาใหญ่ไม่ได้ได้ปลารวมครับ
แชมป์ไม่แชมป์ไม่รู้อ่ะแป๊บเดียวน้ำหมดไป3 แพ็คแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวไงติดตามรับชมกันนะผมว่า เราจะได้ปลาอะไรนะผมตอนนี้ เราก็อยู่บริเวณนี้นะผม กองทีหน้าบ้านของใหญ่นะผม ลำอื่นนี่เขาได้ ไอ้สากไอ้เกยหมดแล้วนะ ลำเรานี่ รู้สึกว่าเหมือนตกหากับข้าวยังไงไม่รู้อะ นี่นะผมบรรยากาศโดยรอบนะผม ก็มีเรือนะมาจอดอยู่ข้างๆนะผม ตอนนี้เขาก็น่าจะรอเสียบเรานะ <laughs> เรากระดิกไปไหนไม่ได้ครับผมตอนนี้ อยู่กองหินสูงนะผมตอนนี้เรา ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมว่าเรา จะทำอะไรกันต่อไปผมหลังจาก เย็น พระอาทิตย์ ใกล้จะตกหรือยังไม่รู้
โอ้ ลุกแล้วไม่ได้เลยนะ
ตอนนี้โอ้ 4:30เองครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมกันผมว่าเราจะได้อะไรกันนะครับผม เดี๋ยวคอยดูผลงานเราตอนคืนนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายผลงานให้ดูนะครับผม ตอนนี้เราก็ผูกเบ็ดกันไปเพลินไป ต่างคนต่างผูกเบ็ดนะผมนี่ก็
แหวกแดกกันเองนี่ว่ากุ้งเนี่ย
<laughs> ล่วง ถ้าเกิดเก้าอี้หักแล้ว <laughs> ถ้าเกิดเก้าอี้หักแล้วเจมันร่วงลงมาทำไงอะตะจุ๊บตายเลยนะเว้ย
คอแน่
ดูไซส์ข้างล่างกับข้างบนนะผมดู ครับผมลุงจุ๊บ มาอีกแล้วปรมาจารย์ล้วงปูนี่ สุดยอดตัวอะไร
โอ้ยเก๋าดี
เอ้ยสุดยอดเอ้ยเก๋าแจ๋วด้วย ผมไม่ต้องตกไหนกดแล้วครับ <laughs> นี่ได้เก๋าแล้วผมเก๋าแจ่มเลย สุดยอด หน้าตาคนตก เรียบร้อยนะยังรอ <laughs> ตัวแรกของวันวะเนี่ย
ตัวแรกของวัน
<laughs> นี่ครับผมมื้อค่ำของพวกเรานะครับผมตอนนี้ มื้อค่ำยามค่ำคืน ตกปลาแต่กินมาม่า <laughs> ไม่ยอมเอาน้ำมันมานะผม เราต้องกินประทังชีวิตไปก่อนนะสำหรับคืนนี้ เดี๋ยว คืนนี้เรากินมาม่าพรุ่งนี้เรากินโต๊ะจีนนะผม
ให้เอาแต่ไม่รู้เอาแหละ
เดี๋ยวติดตามรับชมนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
มีอีกไหมฮะ คณะกรรมการบอกว่าหมดแล้ว ปีนี้ปลาโฉมงามขึ้นมาน้อยหน่อย ก็คือจะ5-6 ตัวก็ขึ้นตาชั่งกันหมดแล้วเนาะ ถ้าไม่มี ผมก็จะประกาศเลยนะครับ ประเภทปลาโฉมงามปลาแชกำปลากระมงพร้าวที่มีน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับแชมป์ปีนี้ได้แก่ อันลัวครับ แชมป์น้ำหนัก 4.60 กิโลกรัมนะครับ แชมป์ รองชนะเลิศนะครับได้แก่ทีมปิ้งมากโอนนะครับ 4.07 กิโลกรัมนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีมปิ้งมากโอนนะครับ ปีนี้รางวัลกระจายครับผมบอกรางวัลกระจาย กระจายรางวัลไปให้พวกเราได้กันนะแสดงว่าฝีมือในการตกปลานี่ของแต่ละท่านพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆครับ เป็นไฮไลท์ต่อไปก็คือประเภทที่ 6 ปลากุเลาครับ ปลากุเลาครับแหมมีเสียงฮือฮาเลยครับปลากุเลา มีโอ้โหมีอะไรขึ้นมาเลย
อันนู้นกันนี่มีสองตัว
กลุ่มประมงพื้นบ้านตาหนึก น็อต ก๊อต
356
3.56 ปลาคุณเรานะครับตัวแรกนะครับกลุ่มประมงพื้นบ้านตาหนึกก๊อตนะครับ
สายหวาน สายหวาน
3.56 ตัวต่อไปจีสายหวาน จีสายหวาน
346 346 347 347
3.4 3.47 จีสายหวานนะครับ มีอีกไหมฮะ ปลาคุณเรา คณะกรรมการบอกไม่มีแล้วนะครับถ้าคณะกรรมการบอกผมว่าไม่มีแต่ นักกีฬาที่ร่วมแข่งขันบอกยังมีให้ยกมือขึ้นนะครับยังมีตรงไหนเรียกคณะกรรมการเราไปดูนะครับ ให้ท่านทักท้วงก่อนที่เราจะตัดสินนะครับ
แล้วก็ไม่เอาที่สามด้วย มีแค่สองตัวมีหนึ่งกับสอง
ปีที่แล้วว่าเต็มนี่ปีนี้น้อยมาก
เอาที่สาม
ครับ ประเภทปลา กุเลานะครับ อันดับหนึ่งได้แก่ทีมประมงพื้นบ้านตาหนึก ก๊อตนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับจาก 3.56 กิโลกรัมนะครับ
อย่าไปทำกินนะ เอาไปทำเค็มก่อน
รองชนะเลิศ